วัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูเหมือนเดิมนะคะ ในห้องเรียนคณิตศาสตร์ชั้นป.4 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมาเฉลยเรื่องการประมาณผลลัพธ์ของการบวกและการลบหน้าที่ 28 ค่ะนักเรียน เริ่มกันเลยค่ะ โจทย์ก็คือ จงประมาณผลลัพธ์ของโจทย์การบวกต่อไปนี้นะคะ พร้อมทั้งตรวจสอบความสมเหตุสมผล ซึ่งข้อที่ 1 คุณครูพาทำแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะเริ่มต้นที่ข้อ 2 ค่ะ โจทย์ก็คือ 1,176,034 บวกกับ 218,676 ค่ะ วิธีทำนะคะ ให้เราประมาณค่านะคะ เราต้องดูก่อนว่าเราจะประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มอะไรที่เหมาะสม ข้อนี้นะคะ คุณครูจะประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มแสนค่ะ ขั้นแรกนะคะ 1,176,034 เนี่ย ครูประมาณได้เป็น1,200,000 ค่ะ ส่วน 218,676 คุณครูประมาณค่าได้เป็น 200,000 ค่ะ หลังจากที่เราประมาณค่าได้แล้วใช่ไหมคะ ให้เรานำสองจำนวนนี้มาบวกกัน ก็จะได้1,400,000 ค่ะนักเรียน หลังจากนั้นนะคะ เราจะไปตรวจสอบความสมเหตุสมผลค่ะ ได้โดยนำ 1,176,034 นะคะ ตั้งบวกกันกับ 218,676 ค่ะ ตั้งบวกแล้วนะคะ ก็จะได้ 1,394,710 ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราประมาณค่า 1,394,710 ให้เป็นจำนวนเต็มแสน ก็จะประมาณค่าได้1,400,000 ค่ะ ดังนั้นนะคะ1,400,000 เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะนักเรียน ไปนะคะ มาดูตัวอย่างที่ 3 ค่ะ โจทย์ยังเป็นการบวกนะคะ 16,087,485 บวก 9,432,187 ค่ะ ตัวแรกนะคะ คุณครูประมาณค่าได้เป็น 16 ล้านค่ะ ตัวที่ 2 คุณครูประมาณค่าได้เป็น 9 ล้านนะคะ 16 ล้านบวก 9 ล้านได้ 25 ล้านค่ะนักเรียน ตอนต่อไปนะคะ เป็นการตรวจสอบความสมเหตุสมผล ให้เรานำ 16,087,485 ไปบวกกับ 9,432,187 ค่ะ ก็จะได้เท่ากับ 25,519,672 ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ เราประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มแสนได้ 25,500,000 ค่ะ จะเห็นว่า 16,087,485 บวกกับ 9,432,187 ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มแสนได้ 25,500,000 ซึ่งเป็นคำตอบที่มีความสมเหตุสมผลค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะจะเป็นการประมาณผลลัพธ์ของการลบนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ 1,406,496 ลบ 721,497 นะคะ วิธีทำนะคะให้นำ2ตัวนี้มาประมาณค่าก่อนนะคะ ตัวแรกเราประมาณค่าได้เท่าไหร่คะ1,400,000นะคะ ส่วนตัวที่2นะคะ เราประมาณค่าได้ 700,000 ค่ะ 1,400,000 ลบ 700,000 ได้ 700,000 ค่ะนักเรียน ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการเช็คคำตอบของเราว่า 700,000 เนี่ยเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลหรือไม่ ตรวจสอบความสมเหตุสมผลนะคะ ให้เรานำ 1,406,496 ลบ 721,497 ลบกันแล้วนะคะ ได้เท่ากับ 684,999 ค่ะ ต่อไปนะคะ มาเช็คว่า 684,999 ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มแสนได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ได้เท่ากับ 700,000 ใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจะได้ว่า 700,000 มีความสมเหตุสมผลค่ะ นี้ตอบ 700,000 นะคะนักเรียน ข้อที่2นะคะ ยังเป็นเรื่องของการลบนะคะ 2,740,283 ลบ 4,816,488 นะคะ วิธีทำนะคะ 9,740,283 นะคะ ครูจะประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มล้านค่ะ ก็จะได้ 10 ล้านนะคะ ส่วน 4,816,488 เนี่ย ประมาณค่าได้เป็น 5 ล้านค่ะนักเรียน เราก็นำ 10 ล้านลบ 5 ล้านได้ 5 ล้านค่ะนักเรียน ขั้นตอนต่อไปนะคะ มาดูว่า 5 ล้านเนี่ยเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลหรือไม่ไปดูกันเลยค่ะ ได้โดยนำ 9,740,283 นะคะ ลบ 4,816,488 ค่ะ ได้เท่ากับ 4,923,795 ซึ่ง 4,923,795 ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มล้านได้ 5 ล้านค่ะนักเรียน ตอบนะคะ 5 ล้านเป็นคำตอบที่มีความสมเหตุสมผลค่ะ ทำแบบนี้เลยนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ 20,415,803 ลบ 10,876,994 นะคะ วิธีทำนะคะ ข้อนี้คุณครูจะประมาณค่าเป็นจำนวนเต็ม 10 ล้านค่ะ ตัวแรกนะคะ คุณครูประมาณค่าได้เป็น 20 ล้านนะคะ ส่วนตัวที่ 2 คุณครูประมาณค่าได้เป็น 10 ล้านค่ะ นำ 20 ล้านลบ 10 ล้านก็จะได้คำตอบเป็น 10 ล้านค่ะ ต่อไปนะคะ มาตรวจสอบความสมเหตุสมผลค่ะว่า 10 ล้านเนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกหรือไม่ ได้โดยนำ 20,415,803 ลบ 10,876,999 นะคะ ตั้งลบกันออกมาได้เท่ากับ 9,538,809 ค่ะนักเรียน ซึ่งตัวนี้นะคะ ก็ประมาณค่าได้เป็น 10 ล้านค่ะ ดังนั้นนะคะ 10 ล้านเป็นคำตอบที่มีความสมเหตุสมผลค่ะ ขอให้นักเรียนสู้ๆนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจให้ย้อนกลับไปดูที่ต้นคลิปได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ